ผมมหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวามสุตังเอกาสัมมัญญาภกควาสัมปชิยวิหารติเจดวเนอนาทปิติกสะอาลามีตตะละโขภักควาภิกขุอามันเตสิภิกฆวติพัททานเตติเตภิกขุภักควาตัวปัจจโสสุภะกวาเอตถะอุจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิบุติยาอาศิวิตายาภาวิตายาพระภูริกตายาญาณิกตายาเวทุกตายาอนุจิตายาปริจิตายาสุสมารธายาเอกาทัสานิสังสาปาติกังขากะตะเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจตินิพปากังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติเทวตาิอม นาสะอะคิวาวิสังวาสตังวาการมติตุวะต,ตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีสติอาสาัมมุลโหการังกโลติอุตานิปปดิวิชันโตภะมาโลกูปะโคโหโติ เมตายาพิกเวจโตวิบุติยะาศัยวิตายะภาวิตายพระภูริกตายาญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุสิตายะปริสิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังขาอัติอนุทิโสภะนาเมตตาเจโตวิบุติอติโอทิโสภะนาเมตตาเจโตวิบุติอัติทิสาภะนาเมตตาเจโตวิบุติกติหากาเลหิอนุทิโสภะนาเมตตาเจโตวิบุติกติหากาเลหิโอทิโสภะนาเมตตาเจโตวิบุติกติหากาเลหิทิสาภะนาเมตตาเจโตวิบุตติ ปัญจหากาลิหิอนุทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติสตหากาลิหิโอทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาลิหิทิสาระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปจหากาลิหิอนุทิโสระนาเมตตาเจโตวิมุตติ สพสตาเวลาอภิาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสเพปานาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสพพปุตาเวลาอภิาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุสพพปุกะลาเวลาอภิาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะนันตุสพอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุ สัพเพอัตอัตภาวะปริยาปัน,นาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตานาปริหะลันตูติ อิเมหิป ah, ัจหากาเลหิอนุทิโสพัลณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิสัตหกาเลหิโอทิโสพัะณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวลาอภิยาปชาเนคัสกีอัตตาหนังปริหะลันตุสัพเพปุริสาอเวลาอภิยาปชาเนคัสุกีอัตตาหนังปริหะลันตุสัพเพอริหะเวลาอภิยาปชาเนคัสุกีอัตตาหนังปริหะลันตุสัพเพอนาริหะเวลาอภิยาปชาเนคัสุกีอัตตาหนังปริหะลันตุสัพเพเทวะเวลาอภิยาปชาเนคัสุกีอัตตาหนังปริหะลันตุ สัพเพมนุสสะอเวิลาอภิหาปชาในคาสุขีอัตานังปภลิห์นันตุสัพเพวิริปปติกาอเวิลาอภิหาปชาในคาสุขีอัตานังปภลิห์นันตุอิเมหิสตา,าการิหิโอทิสโสพระนาเมิต,ตาเจโตวิมุตติกาเตเมหิตาสหาการิหิทิสาพระนาเมิต,ตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัติมายะทิสายัสตาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตานังบริหังตุสัพเพปชิมายะทิสายัสตาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตานังบริหังตุสัพเพอุตลายัิสายัสตาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตานังบริหังตุสัพเพทักกินายะิสายัสตาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตานังบริหังตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายัสตาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตานังบริหรังตุ ในคาสุขีอัตตานังไวยะเลิร์นตุสัพเพอุตตรายะอานุสิสายะสตาเวลาอภิยาปชาในคาสุขีอัตานังไวยะเลิร์นตุสัพเพทักินายะอานุสิสายะสตาเวลาอภิยาปชาในคาสุขีอัตานังไวยะเลิร์นตุสัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาอภิยาปชาในคาสุขีอัตานังไวยะเลิร์นตุสัพเพอุปติมายะทิสายะสตาเวลาอภิยาปชาในคาสุขีอัตานังไวยะเลิร์นตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชานิคสุกีอัตตานังปริหังเลิ่นตูสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชานิคสุกีอัตตานังปริหังเลิ่นตูสัพเพอุตตมายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชานิคสุกีอัตตานังปริหังเลิ่นตูสัพเพตักกีนายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชานิคสุกีอัตตานังปริหังเลิ่นตูสัพเพปุรัติมายะอานุสติสายะปานาอเวลาอภิยาปชาณิคสุกีอัตานังปริหังเลิ่นตูสั อัตตานังปริหาราบรตุสัพเพอุตลายะอนุสิายะปานาเวลาอภิราปชาเลคาสุกีอัตตานังปริหาราบรตุสัพเอทกินายะอนุสิติสายะปานาเวลาอภิราปชาเลคาสุกีอัตตานังปริหาราบรตุ สัพเพเหตุทีมายัทิสายะปานาอเวราอภิญญาปชาเนกาสุกิอัตานังปริหะงนันตุสัพเพอุปนิมายัทิสายะปานาอเวราอภิญญาปชาเนกาสุกิอัตานังปริหะงนันตุสัพเพปุรัติมายัทิสายะกษ์ปูตาเวราอภิญญาปชาเนกาสุกิอัตานังปริหะงนันตุสัพเพอุปปัชิมายัทิสายะกษ์ปูตาเวราอภิญญาปชาเนกาสุกิอัตานังปริหะงนันตุ สัพเพอุตลาญยัคคิสายยะปุตตาเวลากภิยาปชาเนคัสุขีอัตานังกปริหะเอนตุสัพเพตักกินายาัิสายยะปุตตาเวลากภิยาปชาเนคัสุขีอัตานังกปริหะเอนตุสัพเพปุรัติมายะอนุสิสายยะปุตตาเวลากภิยาปชาเนคัสุขีอัตานังกปริหะเอนตุสัพเพปัจชิมายะอนุสิสายยะปุตตาเวลากภิยาปชาเนคัสุขีอัตานังกปริหะเอนตุ สภเอุตรายะอานุ ar, ทิสายะพุตตาเวลาอยิญญาปชาณีคาสุกีอัตตานังปริหะตันตุสภเอขกินายะอนุทิสายะพุตตาเวลาอยิญญาปชาณีคาสุกีอัตตานังปริหะตันตุสพเหติมายะทิสายะพุตตะเวลาอภิญญาปชาณีคาสุกีอัตตานังปริหะตันตุสเพ ปุกัิมายะทิสายะปุตาเวละอภิหาปชาณีคาสุกีอัตานันปุริหะรังตุสเพปุรลติมายะทิสายะปุคัลาเวละอภิหาปชาณีคาสุกีอัตานันปุริหะรังตุสเพปัชิมายะทิสายะปุคัลาเวละอภิหาปชาณีคาสุกีอัตานันปุริหะรังตุ สัพเพอุตลายะทิสายะปุกลลาเวลาอภิาปชาในคาสุขีอัตตานังปริหะเล็งตุสัพเพทักีนายะทิสายะปุกลลาเวลาอภิาปชาในคาสุขีอัตตานังปริหะเล็งตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุกลลาเวลาอภิาปชาในคาสุขีอัตตานังปริหะเล็งตุสัพเพปัจฉิมายะอนุเชสายะปุกลลาเวลาอภิาปชาในคาสุขีอัตตานังปริหะเล็งตุ สัพเพอุตรายะอานุทิสายะปุกคลาเวลาอภิยาปชาอริคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทักขินายะอานุทิสายะปุกคลาเวลาอภิยาปชาอริคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุกคลาเวลาอภิยาปชาอริคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพอุปนิมายะทิสายะปุกคลาเวลาอภิยาปชาอริคาสุขีอัตานังปริหะนันตุ สเพปุรัติมายะทิสายะอัตภาวะปริยปัญะเวลาอภิยากชาณีกาสุขิอัตานังปริยันตุสัพเปปชิมายะทิสายะอัตภาวะปริยปัญะเวลาอภิยากชาณีกาสุขิอัตานังปริยันตุ สัพเพอุตลายะทิสายะอัตภาวะปริหาปนาเวลาอภิยาปชานิคัสกีอัตตานังปริหารันตุสัพเพธกีณายะทิสายะปัตภาวะปริหาปนาเวลาอภิยาปชานิคัสกีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริหาปนาเวลาอภิยาปชานิคัสกีอัตตานังปริหาเันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลา สัพเพปัชชมายะอนุทิศายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิญญาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหังเลินตุสัพเพอุตตรายะอนุทิศายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิญญาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหังเลินตุสัพเพทกินายะอนุทิศายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิญญาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหังเลินตุสัพเพเหติมายะทิสายะมัสอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิญญาปชาลิกาสุขีอัตานังปริหังเลินตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอั าสุขีอัตตานังผิหากัิเนตุสภาปุระธิมายาทิสายะอิทิโยเวลาอภิยาปิาสุขีอัตานังิหารันตุสภาปชิมายาติสายะอิติโยเวลาอภิยาปัิญาสุขีอัตตานังผลิหารัเนตุสภาอุตลายาทิสายะอิติโยเวลาอภิยาปัิญาสุขีอัตานังิหากัิเนตุสภาทักขินายะทิสายะอิทิโยเวลาอภิญาปัิญาสุขีอัตตานังิหารันตุ สภาปุร no ัติมายะอนุทิสายะอิทธิยโวเวลาอภิญาปชาลิกาสุกีอัตานังปริห์นันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทธิยโวเวลาอภิญาปชาลิกาสุกีอัตานังปริห์นันตุสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทธิยโวเวลาอภิญาปชาลิกาสุกีอัตานังปริห์นันตุสภาทักินายะอนุทิสายะอิทธิยโวเวลาอภิญาปชาลิกาสุกีอัตานังปริห์นันตุสภาเหติมายาทิสายะอิทธิยโวเวลาอภิญาปชาลิกาสุกีอัตานังปริห์นันตุสภาอุปนิมายะทิสายะะออิิิิโเวลาาาาภรกสุ nghĩa ta đang phải hạ สัพเพปบรัติมายะทิศายะปุริสาเวลาอภิจาปชาคาสุกิอัตานังปริหะเลนตุสเปรย์ชิมายะทิศายะปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุกิอตานังปริหะเลนตุสเปรยอุตรายะทิศายะปุริสาเวลาอภิาปชาณคาสุกีอัตานังปริหะเลนตุสเปรทักิายะทิศายะปุริสาเวลาอภิาปชาณคาสุกีอัตานังปริหะเลนตุสเปรยัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภิญาปชาคาส เันตูสัพเพอุตรา,า,ายะอนุทิศายะปุริสาเวลาอภิยญาปชาในคาสุภีอัตานังก,กงติหะเลนตูสัพเพทักกินายะอนุทิศายะปุริสาเวลาอภิยญาปชาในคาสุภีอัตานังกติหะเลนตู สพเเฮทิมายะทิสายะปุริสะอเวลาอภิยาปชาณีคาสุกีอัตานังปริหังเนตุสพเอุปริมายะทิสายะปุริสะอเวลาอภิยาปชาณีคาสุกีอัตานังปริหังนตุสพเรธิมายะทิสายะอริยะเวลาอภิาปชาีคาสุกีอัตานังปริหังเลนตุสพเปุลายะทิสายะอริยะเวลาอภิาปชาีคาสุกีอัตานังปริหังนตุสพเทินายะทิสายะอริยะเวลาอภิาปชาีคาสุกีอั ตานังปริหางเลิตูสัพเพปุรัติมายะอานุทิสายะอริยะเวลาอภิญญาปชาณีคาสุขีตตานังปริหางเลิตูสัพเผลปชิมายะอานุทิสายะอริยะเวลาอภิญญาปชาณีคาสุขีตตานังปริหางเลิตูสัพเพอุตลาายะอานุทิสายะอริยะเวลาอภิญญาปชาณีคาสุขีตตานังปริหางเลิตูสัพเพทักกินายะอานุทิสายะอริยะเวลาอภิญญาปชาณีคาสุขีตตานังปริหางเลิตู สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาอภิญญาปชาลีคาสุขีอัตตาังปริหะกันตุสัพเพอุปวิมายะทิสายะาณริยาเวลาอภิญญาปชาลีคาสุขีอัตตาังปริหะกันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนริยาเวลาอภิญญาปชาลีคาสุขีอัตตาังปริหะกันตุสัพเพปชิมายะอาทิสายะอนริยาเวลาอภิญญาปชาลีคาสุขีอัตตาังปริหะกันตุ สพเพอุตลายะทิสายะอนัญยาอเวลาอภิยาปชาในคาสุกีอัตตานังปริหาเลนตุสัพเพทกินายะอาทิสายะอนัญยาอเวลาอภิยาปชาในคาสุกีอัตตานังปริหาเลนตุสัพเพปุระติมายะอนุทิสายะอนัญยาอเวลาอภิยาปชาในคาสุกีอัตตานังปริหาเลนตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนัญยาอเวลาอภิยาปชาในคาสุกีอัตตานังปริหาเลนตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะอนัญยาอเวลาอภิยาปชาในคาสุกีอัตตานังปริหาเลนตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสัยยะอนัยยะอเวลาภิ ਆ ปชาอเนคสุกีอัตานังปฤห์หะรเนตุสัพเพเหตุที่มายะทิสัยยะอนัตยะอเวลาภิ ਆ ปชาอเนคสุกีอัตานังปฤห์หะรเนตุ สภเพอุปนิมายะทิสายะเทวะเวลาอภิหาปชาเนคสุขีอัตตาหนึ่งปริหาหนึ่งตูสภเพปุรัติมายะทิสายะเทวะเวลาอภิยาปชาเนคสุขีอัตตาหนึ่งปริหาหนึ่ตุสภเพปชิมายะทิสายะเทวะเวลาอภิยาปชาเนคสุขีอัตตาหนึ่งปริหาหนึ่ตุสภเพอุตรายะทิสายะเทวะเวลาอภิหาปชาเนคสุขีอัตตานังปริหาหนึ่ตูสภัยทักกินายะทิสายะเทวะเวลาอภิหาปชาเนคสุขีอัตตาหนึ่งปริหาหนตุ สัพเพปุระติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาภิญาปชาณีคาสุกิยัตานังบริหัรันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาภิญาปชาณีคาสุกิยัตานังบริหัรกันตุ สัพเพอุตตระยะอานุทิศายะเทวะอเวลาอภิญาปชาริคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสัพเพทกินายะอานุทิศายะเทวะอเวลาอภิญาปชาริคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสัพเทเหติมายะทิสายะเทวะอเวลาอภิญาปชาริคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุสัพเพอุปนิมายะทิสายะเทวะอเวลาอภิญาปชาริคาสุขีอัตตานังปริหาลันตุ สัพเพบุรัติมายะทิสายะมบุรษาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตตานังภริห์เลนตุสัพเพปชิมายะทิสายะมบุรษาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตตานังภริห์เลนตุสัพเพอุตรายะทิสายะมบุรษาเวลาอภิญญาปชาในคาสุกีอัตตานังภริห์เลนตุสัพเพทักขีนายะทิสายะมบุรษาเวลา อภิยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุสัพเพปุรัติมายะอานุทิศายะมนุษาเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุสัพเพปชิมายะอานุทิศายะมนุษาเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุสัพเพอุตรายะอานุทิศายะมนุษาเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหะเันตุสัพเพทักขินายะอานุทิศายะมนุษาเวลาอภิิหหาาาาะะปปนนคสุขยััตตตงร สัพเพเหตุที่มายะทิสายะมรุษาเวลาอภิญญาปชาลิกาสุขีอัตตาลภุริหะเันตุสัพเพอุปนิมายะทิสายะมรุษาเวลาอภิญปาปชาริกาสุขีอัตตาลภุริหะเันตุ